อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวขาวัววัดดะที่ดังในกรุงเทพนะทุกคนเขามาเปิดที่งานเวอร์ฮาเปกที่หาดใหญ่นะครับที่หอประชุมนานาชาติทุกคนเดี๋ยวเราจะมาไปดูในงานก่อนว่าในงานเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไปกินข้าวขาวัวด้วยเป็นครั้งแรกที่ผมได้กินข้าวขาวัวนะครับทุกคนไป
มองเส้นทางที่เดินมา มีทุกข์มีสุขมีน้ำตา เอ่อล้นเต็มหัวใจ เหน็บหนาว มืดมนในยามราตรี
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ร้านวัรดะห์ข้าวขาวัวค่ะ
นี่นะครับเรามาที่หาดใหญ่นะครับที่ร้านวัดดะห์นะครับข้าวขาวัวคือผมเนี่ยไม่เคยกินข้าวขาวัวเลย ใช่ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินเลย
แต่เกิดมาเลยใช่ไหม
ใช่แล้ววันนี้ผมอยากจะลอง
ได้เลยลูก
เพราะว่าผมไปตามรีวิวมาเห็นว่าโด่งดังมาก
สวยด้วยเป็นพี่แม่ค้า
ๆแม่ค้าสวยด้วย
ใช่
เราไปลองดูนะครับว่าข้าวขาวัววัดดะเนี่ยมันจะอร่อยจริงๆหรือเปล่าผมเคยดูรีวิวมาแล้วนะครับรีวิวเขาเนี่ยดีมากๆแล้วก็เห็นว่าอร่อยมากๆผมจะลองดูว่าวันนี้เขาจะ สมคำล่ำลือหรือเปล่าไปทุกคน
แสงเทียนรีบรี อบอุ่นกาย ที่ผ่านมา ล้มลุกคลุกคลานยังคงเริ่มใหม่ได้เสมอ ขอเพียงแค่ศรัทธาและอย่าเพิ่งท้อใจในแค่ไหน อัลลอฮ์อยู่กับเรา แม้เส้นชัย
เดี๋ยวเราจะลองกินแบบ ไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน บิสมิลลาห์ อร่อยมากทุกคน อาจจะใส่น้ำจิ้มดูนะ ราดไปเลยทุกคน นี่ทุกคน ฉ่ำๆเลยนี่เนื้อ สุดยอดเอ็นหรือมันหรือหนังนี่แหละไม่รู้ไหนแหละ ลองกิน ละลายในปากทุกคนเดี๋ยวตามด้วยข้าวหน่อย นี่ทุกคน แบบเป็นคำข้าวขาวัวทุกคน จัดไปคำ เขามีนี่ให้ด้วยนะทุกคนกระเทียม อร่อยมากทุกคน รสชาติของมันเนี่ยจะหวานๆพอเข้าไปถึงปุ๊บมันจะละลายเลยให้ทุกคนไปลองดูได้นะครับทุกคนว่ามันอร่อยจริงๆหรือเปล่า10 ปากพูดน่ะไม่เท่ากับลองชิมเองนะครับทุกคน full option ครับเนื้อมันหนังข้าวด้วยราดน้ำจิ้ม ปั๊บ จัดไป อื้อหือ สุดยอดมาก บอกได้คำเดียวเลยว่า Sedap ni be.
หันมอง มองเส้นทางที่จะก้าวไป มันแสนไกลเหลือเกิน กว่าจะถึง ยังคงเฝ้ารอ
ฝากร้านวัรดะห์ข้าวขาวัวด้วยนะคะ พัฒนาการ 20 แยก 23 ค่ะ สวนหลวงค่ะ 095-239-7365 ติดตามเพจก็ได้ค่ะ วัรดะห์ข้าวขาวัวค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ ให้ต้นไม้ริมทาง ช่วยเป็นพยานกับความฝันที่เราฝันฝ่า ให้มันกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานถึงควา
ในโลกกรอบสี่เหลี่ยมที่ไม่เคยซ้ำ
ม
ทำให้ฉันตื่นตาตื่นใจ โลกกรอบสี่เหลี่ยมที่ไม่เคยซ้ำ